สวัสดีค่ะ มาทักทายแฟนเพจนะคะวันนี้พี่จวนก็คิดถึงแฟนเพจมากเลยนะคะ หายหน้าหายตากันไปนานนะคะ ไม่ได้มาไลฟ์นานแล้วนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ พี่จวนขอแชร์ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ พี่จวนก็หายหน้าหายตาไปนานกับการไลฟ์สดในเพจนะคะ ก็ วันนี้ก็อยากจะมาอัปเดตชีวิตให้ฟังนะคะ แล้วก็อัปเดตเรื่องรูปร่างให้ฟังนะคะ ว่าตอนนี้พี่จวนเป็นยังไงบ้าง พี่จวนจะชอบปวดหัวเวลามีประจำเดือนนะคะ บางเดือนก็จะปวดหัวมากจนถึงขั้นอาเจียนเลย เป็นเวลา 5-6 ปีผ่านมาแล้วนะคะ ไปตรวจที่โรงพยาบาลไหนหรือไปตรวจที่คุณหมอท่านไหนก็ไม่มีใครบอกได้ว่าเป็นอะไรนะคะ จนล่าสุดเมื่อต้นเดือนนี้ค่ะสามีก็บอกว่าเฮ้ยเธอลองไปเจาะเลือด ตรวจหาโรคดูไหมว่าจะเจออะไรบ้าง พอดีพี่จวนก็เลยว่างั้นเราไปอดน้ำอดอาหารไปเจาะเลือดตรวจดูนะคะ ปรากฏว่าโรคปวดหัวที่พี่จวนเจอนะคะ ก็คือโรค PMS ก็คือฮอร์โมนเพี้ยนหรือฮอร์โมน เมื่อเราอายุเยอะขึ้นฮอร์โมนมันจะเปลี่ยนนะคะ ผู้หญิงหลายคนเป็นนะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ ไม่ใช่เป็นเฉพาะพี่จวนนะคะ คุณหมอก็เลยให้ยาคุมมาเพื่อที่จะมาปรับฮอร์โมนเรานะคะ แต่พี่จวนแนะนำนะคะ เวลาเรามีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือมีปัญหาเรื่องอะไรเงี้ย เราควรที่จะไปหาคุณหมอก่อน แล้วที่พี่จวนเจอแจ็คพอตอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือว่าพี่จวนตรวจเจอค่าเลือดในตับสูงมาก เพราะว่าพี่จวนทานยาแก้ปวดเวลาเป็นประจำเดือนเกือบทุกเดือนเลย แล้วทำให้ค่าเลือดในตับสูงขึ้น แล้วมันทำให้ตับเราอักเสบจนกลายเป็นไปเป็นตับ ไวรัสตับอักเสบซีนะคะ ไวรัสตับอักเสบซีนี้มันเกิดจากอะไรคะ เกิดจากเพศสัมพันธ์ เกิดจาก เลือดกับเลือดนะคะ อย่างถ้าใครไปสักหรืออะไรเงี้ยใช้เข็มซ้ำกันก็จะ สามารถติดกันได้นะคะ หรือ อีกอันนึงก็คือ ทานยานี่แหละค่ะ ทานยาที่มีผลต่อตับโดยตรงนะคะ อย่างพี่จวน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือกรรมพันธุ์ก็มีส่วนนะคะ ไวรัสตับอักเสบซีนะคะ ถ้าใครไม่รีบรักษาก็จะมีโอกาสพัฒนาไปเป็นมะเร็งได้ พอนี้ ตรวจไปเจอโรงพยาบาลนี้แล้ว คุณหมอก็แนะนำว่าให้ไป double check อีกโรงพยาบาลหนึ่งพี่จวนก็เลยไป double check อีกโรงพยาบาลหนึ่งปรากฏว่าค่าเลือดสูงมาก คุณหมอบอกว่าใกล้จะเป็นมะเร็งแล้ว ก็ให้พี่จวนมา ทานยาดูสัก2 อาทิตย์แล้วค่อยไปตรวจใหม่ ปรากฏว่าพี่จวนก็พอรู้เรื่องว่าเฮ้ยค่าเลือดเราเนี่ยมันจะเป็นมะเร็งแล้ว ก็เลยโทรไปปรึกษา พี่สาวเพื่อนที่เป็นมะเร็งตับ แล้วเขารักษาหายว่าเขาทำตัวยังไงปฏิบัติตัวยังไงก็ได้สูตรเข้ามานะคะ ก็คือว่า ไม่ทานพวก เนื้อสัตว์เลย พวกเนื้อสัตว์ติดมันหรือว่า ไก่หมูเนื้อ อาหารทะเลเนี่ยงดหมดเลยนะคะ ทานได้เฉพาะไข่กับปลาแล้วก็ผักแล้วก็ผลไม้นะคะ พี่จวนก็ทำตามแต่ส่วนใหญ่แล้วพี่จวนก็จะทาน เป็นน้ำพริก แล้วก็ทานข้าวน้อยลง แต่ว่าเน้นกับเยอะขึ้น ปรากฏว่าพี่จวนรู้สึกว่าตัวเองจะเครียดมาก พอเครียดปั๊บมันจะกินเยอะขึ้น พี่จวนกินประมาณ 5-6 มื้อได้ แต่จะเน้นผักแล้วก็เน้นปลาเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ โปรตีนที่กินก็คือพี่จวนจะกินโปรตีนจากพืชก็คือโปรตีนจากถั่วเหลือง โปรตีนจากถั่วเขียวนะคะ พอโปรตีนจากพืชจากถั่วเขียว ถ้าใคร จะเอาทางลัดพี่จวนก็ได้พี่จวนก็ซื้อโปรตีน ที่มีสำเร็จรูปมาชงกินนะคะ มาปั่นกินกับแอปเปิลเพราะว่าคุณหมอบอกว่าให้กินแอปเปิลทุกวันเป็นแอปเปิลเขียวนะคะ กินทุกวันพี่จวนก็ปั่นโปรตีนกับแอปเปิลเขียวแล้วก็ อะไรนะมะเขือเทศปั่นเข้าไปนะคะ ไปกิน ปรากฏว่า1 อาทิตย์ผ่านไปเลยว่าเราอยากไปเช็คอีกที ไปเช็คอีกโรงพยาบาลหนึ่งเผื่อว่าเราไม่ได้เป็นอะไรเยอะแยะมากมาย พอไปเช็คอีกโรงพยาบาลหนึ่งเชื่อไหมคะว่าค่าเลือดพี่จวนต่ำลง แล้วก็ กลับมาตอนแรกตอนที่คุมอาหารอยู่ พี่จวนรู้สึกหิวอยากกินทุกอย่างเลยที่เนื้อหมูเนื้อวัวเนื้ออะไรเงี้ยพี่จวนอยากกินทุกอย่าง แต่ปรากฏว่าพอรู้ว่าเราไม่ได้เป็นมะเร็งแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งเราเป็นแค่ไวรัสตับอักเสบซีเรารักษาหายมีทางรักษาหาย เราก็ กลับมาก็ยังกินปกติเหมือนเดิมนะคะ คือกินน้ำพริกกินผักต้ม แล้วก็กินแกงที่ไม่มีกะทินะคะ แล้วก็ลดข้าวให้น้อยลง เพราะว่าข้าวมันเป็นคาร์โบไฮเดรตมันจะไปแปลง แป้งให้ไปเป็นน้ำตาล แล้วก็มันจะทำให้ไปบำรุงมะเร็งนะคะ เราก็ลดแป้ง ปรากฏว่ากิน 5-6 มื้อนะคะ พี่จวนมาชั่งน้ำหนักอีกที น้ำหนักพี่จวนลดไปค่ะ แล้ว หน้าท้องพี่จวนก็หายไปด้วยพุงเพิง firm หมดนะคะ ก็อยากมาเล่า เหตุการณ์และประสบการณ์ให้ฟังว่าสุขภาพสำคัญนะคะ ถ้าเรากินอาหารแบบถูกหลัก ไม่แค่เฉพาะสุขภาพนะคะ ที่จะทำให้เราดีขึ้น แต่ว่า เรากิน อาหารที่ถูกหลักนะคะ กินพวก เน้นผักกินไข่กินปลาแล้วก็ ลดคาร์โบไฮเดรตลง นอกจากทำให้สุขภาพเราดีขึ้น ยังทำให้เรา หุ่นดีขึ้นอีกด้วยนะคะ น้ำหนักพี่จวนลงไม่กี่กิโล ในอาทิตย์หนึ่ง แต่ว่ารูปร่างที่ได้ก็คือหน้าท้องแบนลง แล้วก็เริ่มมีร่องตรงหน้าท้องโดยที่เราไม่ได้ออกกำลังกายเลย จะบอกว่าไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ออกกำลังกายแบบเบาๆ พี่จวนจะเดินเอาจะไม่ออกกำลังกายนะเดินเดินประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ นั่นแหละค่ะ อยากมาเล่าเหตุการณ์และก็ประสบการณ์ให้ฟังว่า ถ้าเราเจ็บป่วยหรืออะไรเงี้ย เราไม่จำเป็นที่จะต้อง ทานยา เราก็ต้องทานยาคุณหมอคู่ไปด้วยนั่นแหละค่ะ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดเลย อาหารเราก็ต้องกินให้ถูกด้วยนะคะ และจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงมากขึ้นนะคะ ยังไงพี่จวนก็อยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ พร้อมทั้งร่างกายที่ สัดส่วนที่ดีขึ้นแล้วก็สวยงามนะคะ ยังไงพี่จวนขอฝากเพจพี่จวนไว้ด้วยนะคะ พี่จวนไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็สุขภาพดีขึ้นทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ